มีแค่ยางยืดจะระเบิดไหล่ยังไง คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick Real Life นะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันด้วยยางยืดนะครับ ต้องบอกก่อนว่ายางยืดเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งการฝึกวอร์มอัพฝึกดึงข้อ ฝึก weight training ได้ทุกส่วนของร่างกาย ฝึก cardio ก็ได้นะครับผมแล้วมันก็ยังมีหลากหลายสี หลากหลายไซส์หลากหลายแรงต้านให้เราได้เลือกเล่นกันอย่างเหมาะสมด้วยสำหรับถ้าใครกำลังตามหาพิกัดยางยืดอยู่นะครับผมผมก็ได้แปะไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับผมไปดูกันได้เลย โดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆมาระเบิดหัวไหล่ด้วยยางยืดนะครับผมกับ ห้า ท่าฝึกระเบิดหัวไหล่ด้วยยางยืด ก่อนจะไปรับชมกันนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะตามมาอีกในอนาคตนะครับ เราไปเริ่มระเบิดหัวไหล่ด้วยยางยืดกันเลยดีกว่า Let's go
เริ่มด้วยท่า shoulder press ได้หัวไหล่ด้านหน้า เหยียบยางยืดให้ตึงความกว้างเท่าหัวไหล่ ดึงยางยืดให้เท่าๆกัน ยืนตัวตรงเชิดอกหลังตรง ระวังไม่แอนหลัง ท่อนแขนตั้งตรงตลอดท่อนแขนจะไม่งอ กดไหล่ลงไม่ยักไหล่ ให้ระดับของยางยืดอยู่ที่อกด้านบน แล้วผลักขึ้นไปให้สุด ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ฝึกไปเลย สามถึงสี่ เซตเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งจัดไป ต่อไป front raise จับแบบมุม hammer ได้ไหล่ด้านหน้า เหยียบยางยืดให้ตึงความกว้างเท่าหัวไหล่ ดึงยางยืดให้เท่าๆกัน เชิดอกกดไหล่ลงไม่ยักไหล่ จับยางยืดในมุม hammer คือให้นิ้วก้อยไว้ด้านล่าง งอข้อศอกเล็กน้อยใช้แรงจากศอกในการดึงขึ้น ดึงขึ้นมาให้แขนขนานกับพื้น
ระวังไม่ยักไหล่
ฝึกไปเลย สามถึงสี่ เซตเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง จัดไป ต่อไป front raise จับแบบคว่ำมือ ได้ทั้งไหล่หน้าและไหล่ข้าง เหยียบยางยืดให้ตึงความกว้างเท่าหัวไหล่ ดึงยางยืดให้เท่าๆกัน ยืนตัวตรงเชิดอกกดไหล่ลง งอข้อศอกเล็กน้อยใช้แรงจากศอกในการดึงขึ้น ดึงขึ้นมาให้แขนขนานกับพื้น ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก
ข้อควรระวังคือต้องไม่ยักไหล่
ฝึกไปเลย สามถึงสี่ เซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง จัดไป ต่อไป upright row ได้ไหล่ด้านข้าง เหยียบยางยืดให้ตึงความกว้างเท่าหัวไหล่เหมือนเดิม ดึงยางให้แรงต้านเท่ากันทั้งสองข้าง ยืนหลังตรงเชิดอกกดไหล่ลงไม่ยักไหล่ จับยางความกว้างเท่าหัวไหล่หรือกว้างกว่า ดึงขึ้นมาให้ศอกอยู่ที่ระดับหัวไหล่ ต้องระวังไม่ยักไหล่ โน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ฝึกอยู่ที่ สามถึงสี่ เซตเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง จัดไป ต่อไปเป็น reverse fly ได้ไหล่ด้านหลัง ใช้เท้าอีกข้างเหยียบยางยืดเอาไว้ จับยางยืดในระยะที่ตึงพอดี งอข้อศอกเล็กน้อยใช้แรงจากศอกในการดึงขึ้น ใช้การแทงศอกไปด้านหลังระวังไม่ยักไหล่ ก้มตัวมาด้านหน้าเปิดสะบักให้สุด ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกฝึกข้างละ สามถึงสี่ เซต เซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งจัดไป
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับโปรแกรมระเบิดหัวไหล่ด้วยยางยืดในวันนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับไหล่ระเบิดกันไหมครับผมก็ถ้าใครชอบครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมแล้วเราจะมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย้